พระลานชัยค่ะ โอ้ น่าจะหาที่จอดรถใช่ไหม ต้องวนไปฝั่งนู้น ว้าว หาที่จอดรถเรา ถึงแล้ว ว้าว ว้าว เดินตามสุรเดชไป เหรอ สวย อะไรนะคะ ดูใบ ไอ้นั่นมันใบไม้ ฮัลโหล ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าไปข้างใน ค่าเข้า100
จะฝากแค่ไปไหน
ตรงนั้นเดี๋ยวออกมาเดี๋ยว เข้ามาข้างในแล้ว แอร์เย็นมาก ถือบัตรคนละ ใบ
QR code ที่บัตรสแกนนะ
โอ้ ตรงนี้ ขอบคุณค่ะ ว้าว
ที่สาม
Amazing ขอบคุณค่ะ มีเจ้าหน้าที่ไปส่งด้วย
มาเดินเดินแล้วลงไปกินแล้วค่อยลงมากินข้าว
ไปไหนคะ
แล้วก็มี30 31ก็31 32 33 34
ค่ะ ว้าว สวยจัง โอ้ นั้นมีพระด้วย เราไปไหม ไปวัดนั้นไหม โอ้ ไหนอ่ะ อุ๊ย คือ Amazing มาก เห็นวิวนี้แบบสวยมาก เห็นแบบ 360 องศาเลยวะ คืออยากให้มามาก คือแบบ ขึ้นมาแล้วจึ้งอ่ะ จึ้ง จึ้งจริงๆค่ะ
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด หอยของร้อยเอ็ด เขาจะร้องเพลงจังซี่พี่น้อง แต่ว่ามีให้มันติดอยู่คนแต่ละสี
อุ้ยสวย
ได้มาเที่ยวบ้าน โอ้ ทางนี้ก็เป็นวัด วัดวาอารามพี่น้องนะ ทางนี้ก็เป็นวัดวาอารามนะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อย เขาจะนั่งตรงนี้ นี่ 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 ตรงนี้ ถ่ายให้หน่อย เนี่ยป๊ามาดูตรงนี้ สวยมากเลยนะ ดูสิ สวยใหญ่มาก รถเราอยู่ตรงนั้น อยากไปวัดนั้นน่ะ อ๋อ ถ้าไปกินกาแฟก็ตรงนี้ นี่ขึ้นข้างบน
ทัวร์ลงลิฟต์
สวย สวย
ขนาดแค่ทางเดินยัง
โอ้ ดูดิ ดูดิ
ยอด
เฮ้ย น่ารักอะ อุ๊ย ปลาไฟสวยมาก โอ้โห ดูดิ นี่ค่ะ เอ๊ะ ตัวนี้น่ารักดี โอ้ ดูสิ ชั้น 34 ว้าว
มาก
โดนลมด้วยตรงนี้
สกายวอล์กมาอยู่
เหรอ กายวอล์กต้องเปลี่ยนรองเท้าค่ะ เอาสีไหนดี สีไหนดี สีไหนดี
บนพื้นกระจกขอความร่วมมือห้ามนั่งห้ามนอนห้ามกระโดดนะคะท่านที่มาหาชั้นด้านนี้เลยค่ะ
ไปตรงนี้
ฝั่งนี้ก่อนได้
ป้าไม่ไปด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ ตรงนี้
เธอเดินมาดูสิ
ว้าวจริงเหรอ อุ้ย
เออเดี๋ยวแม่ว่าเขาไปแม่
อุ้ย แม่ไปไหมคะ
กล่าวก็เข้าหรอก
อุ้ย เอามาเดี๋ยวฉันถ่ายเองดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ย โอ้ ว้าว ขนาดแค่นี้นะนี่ โอ้ โอ้ เฮ้ยสั่นอยู่สั่นอยู่สั่นอยู่ ว้าว
หันมาถึงจะถ่ายให้
โห
เดินกลับมาอีกไหม
หาเดินเดินได้เดินได้ เดินได้เดินได้ อู้ แบบต้องมาแล้วแบบมันต้องรู้สึกเองอะค่ะ คือแบบ อยู่ตรงนี้มันจะดูแบบไม่ค่อยแบบ เหมือนธรรมดาดูในคลิปนะคะ แต่ว่า โห ป๊าป๊าต้องลอง ไปถ่ายรูป อู้ ใจเต้นแบบรัวๆเลยแบบ อืม เฮ้ย โอ้ย ว้าว ก็ นิดๆไอ้
จะดูสิ
โอ้ย เออสวยเธอถ่ายเป็นรูปเหรอ
ใช่
ไม่ได้ไม่ถ่ายเป็นคลิป ว้า ขึ้นไปอีกชั้น
ตรงไปครับ
ถอดรองเท้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ
ไปค่ะ มาถึงแล้ว นี่ค่ะนี่มาไกลนะจ๊ะจากลำปาง
ลงมาถึง31แล้ว
ลงมาผิดทางเหรอ
ไม่ถูกแล้วแต่ว่า25มันก็ยังมีนะ
ถูกแล้ว มีอะไรคะ
ทำงานส่วนรวมไม่เอา
อ๋อ
นี่ไง เราจะกินอะไร
เป็นอาหาร
พิซซ่าก็มี
เหรอ
ใช่
อาหารไม่มีครับลูกค้า
ผม
ของทานเล่นมีแซนด์วิชพิซซ่าครับ
อ่า เป็นคาเฟ่อะค่ะ นั่งนี่ดีกว่า ว้าวน่ากิน ขอบคุณค่ะ เป็น ความรู้สึกที่แบบว่าได้ยินเสียงดนตรีแบบนี้แล้วรู้สึกแบบว่าจุกจุก จุกตรงอกอะปะ คือแบบมัน ทั้งเพราะ เศร้า ชอบยิ่งได้ยินเสียงเพลงแบบนี้แล้วคิดถึงลูก
ฟังมันจบ
อะไรนะ
ฟังมันจบไปเลย
<laughs> ฟินกับบรรยากาศมากเลย โอ้ย Amazing เอ้ย ดูสิ อยากบรรยายความรู้สึกแต่ว่ามันจุกอยู่ตรงอกอะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ต้องลองมาสัมผัสเองค่ะ จริงๆบรรยากาศแบบนี้ต้องลองมาสัมผัสเองถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง ได้โหวตมาค่ะ ไป ทำไมไม่ดัง อ๋อนี่ไงดังแล้ว <laughs> ป๊าดังแล้ว
เขาเป่าแล้วก็เข้าสู่ห้อง
อืม
เขาไม่ได้เป่าอย่างนะ
เอาเป่ายังไงอ่ะป๊าเป่า
เขาเป่าอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เป่าข้างๆ
ใช่ ผมเนี่ย
<laughs>
เป่าข้างอย่างนี้
ไม่เป่าให้มันลงตรงนี้มันจะลงตรงช่องลงตรงกลางเหรอ
อ่าฮะ
นี่ตรงนี้ ให้มันแล้วก็หมุนไป ก็หมุนไปอีกก็ไปอีกแต่ละที เนี่ยด้วย นี่
เหรอ
เป่าให้มันเป็น
เดี๋ยวต้องไปดูในคลิป <coughs> ฉีดเนาะ อมอย่างเดียวแล้ว